สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ FC พอพารวย พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเนาะทั้งฮานอยลาวพัฒนานะครับ รวมไปถึงหวยหุ้นต่างๆนะครับ พบกันวันนี้รอบของวันที่ 28 มกราคม 2564 นะครับ เป็นวันศุกร์แห่งชาตินะครับ หลายๆคนก็เตรียมหยุดพักผ่อนเนาะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมเนาะของเดือนแรกของปี 65 นะครับ สำหรับแนวทางรอบวันที่ 27 ที่ผ่านมาใครเฮงใครปังมั่งครับ ก็ เด่นรอบก็มาอยู่นะครับเข้าเกือบทุกรอบเนาะก็ถือว่าพัฒนาขึ้นอยู่นะครับ ก็จะพบแนวทางเรามาสรุปแนวทางของวันที่ 27 เนาะ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับบนมา 2 4 3 ล่าง 70 นะครับ 43 บน 43 ก็เด่นนะครับเด่น 4 มาเนาะ43 ก็มาตัวตรง นะเพียงแต่ไม่ได้เน้นให้เนาะ ล่าง 70 70 ก็มา 07 ตัวกลับนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับ บนมา 236 ล่างมา 95 นะครับ แม่36 นะครับ 6336 เนาะ 95 ก็หลุดไปนะครับ เนี่ย นะครับ95 ก็หลุดไปนะครับ ส่วนจับวินเลขเด่นวันนะครับวันนี้มา 2 รอบเลยนะครับ243 นะครับแล้วก็236 นะครับ นี่นะฮะแถวนี้ สำหรับคอหวยนะหลายคนก็ จะประมาณนี้นะครับที่ทำกัน ถัดมาเป็นรัฐบาลครับหรือเรียกกันว่าฮานอยปกติ วันที่ 27 หลุดกระจายครับ แม่ให้ไว้550ครับมา440โอ้บ้องกกหูซะบ่ฮานอย ฮานอยรัฐบาลก็หลุดไปนะครับปิดท้ายด้วยฮานอย VIP ให้อะไรครับให้060มันมาอะไร มันมา606โอ้โหนะครับ ยังไงก็06ก็ยังมาอยู่เนาะเด่น6ก็มา40เด่น0ก็มาอยู่นะครับ96ล่างนะครับหลุดไปนะครับ ไม่วาง96ดูสิ ไม่วางเฉยเลย96แล้วพวกนี้เนาะ อ้าวไม่เป็นไรครับ ถูกทุกวันเนี่ยมันจะเป็นปอบเนาะ เต็มทุกวันมันจะเป็นปอบคนว่านะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังนะครับ ก็อย่าลืมนะครับหวยมีเข้ามีออกนะครับหวยมีเข้ามีหลุดเนาะ ตามแต่พอดีนะครับหยิบจับใช้งานอย่างพอดีนะครับ เรามาดูแนวทางของรอบวันศุกร์นะครับที่ 28 นะครับ หวยวันศุกร์เนาะ ก็ลองใช้วินิจพิจารณานะครับ วันศุกร์มีลาวพัฒนานะครับ เลขสูตรวางให้จับวินได้2ตัว3ตัวเด่นเบิ้ลวางให้นะครับ440099นะครับชื่นชอบก็จัดเลยนะครับ เด่นประจำรอบมาเป็นเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้ว VIP ก็วางให้นะครับ ตัวที่เน้นชื่นชอบหรือตัวที่มีแนวโน้มนะครับก็ติ๊กให้นี่ให้เนาะ ยังไงก็อย่าลืมเลือกจับให้ถูกรอบถูกหลักแล้วกันนะครับ ส่วนลาวพัฒนานะครับ ให้ไว้4ชุดเหมือนเดิมนะครับให้กันเบิ้ลนะครับ33แล้วก็มี ชุด3ตัวให้ไว้3ชุดแล้วก็4ตัว1ชุดนะครับ ลองดูครับลาวอย่าเผลอแล้วกันครับ เพราะเผลอทีไรมันชอบมาตรงๆลาวนะครับพอไม่เข้าก็ยาวเป็นอาทิตย์เลยพอมาปุ๊บก็โอ้โหบนล่างตรงๆ3ตัวอย่างเงี้ยเนาะ ก็ลองดูครับเผื่อจะฟุกจะเฮงจะปังเนาะ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับบางวันก็อาจจะแม่นบางวันก็อาจจะ ไม่แม่นมากนะครับแต่ก็คือพอไปได้เนาะอย่างรอบวันนี้ก็ รอบที่ผ่านมาก็พอไปได้นะครับ อย่าลืมนะครับเด่นเบิ้ล ให้ส่งเข้าไปครับอย่าลืมเด่นรอบอาจจะไม่แม่นทุกวันนะครับ แต่ตัวเจาะฟันของเราแม่นทุกวันนะครับหยิบจับให้โดนไปใช้งานได้ถูกช่องเนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเลย เดี๋ยว รอบพรุ่งนี้จะให้แนวทางหวยไทยไว้เด้อในกลุ่ม VIP เราก็เตรียมแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ รับชม YouTube นะครับพอพารวยแนวทางหวยตุยทุกวันนะครับอย่าลืมนะครับ อยากถูกหวยอยากรวยเงินต้อง ดูแนวทางทุกวันแล้วจะได้ตัวเลขไปก่อนใครเนาะ ไม่ดู YouTube ไม่ดูแนวทางก็ มันก็เหมือนเรามัดตาเดินนั่นแหละครับเดินไม่ถูกทางเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ FC มีเงินมีทองถูกหวยรวยเงินทุกคนทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า